Is my own life สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันที่วัดกลางนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ตอนนี้เขามี การสร้างพระพุทธรูปนะครับ สูงประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า เมตรนั่นแหละนะครับ เริ่มก่อสร้างแล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นไปในภาพนี่แหละเนาะนะครับ ก็ นะฮะ ใครสนใจที่จะร่วมทำบุญกับวัดกลางนะครับ ก็ยินดีนะครับใครอยากจะสร้าง พระพุทธรูปนะครับกับวัดกลางนะครับที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ตอนนี้ก็การก่อสร้างก็เริ่มต้น กันมาโดยประมาณแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ที่เศียรพระนะครับ ก็มีการ ติดมวยผมนะครับ ทาสีทองแล้วนะครับ นะฮะ เตรียมที่จะ ยกไปติดตั้งด้านบนนะฮะ ก็ เมื่อไหร่ยังไงเดี๋ยวแจ้งข่าวกันอีกทีนึงเนาะนะครับ ก็เป็นการสร้างพระพุทธรูปนะครับ องค์ใหญ่นะครับ ประมาณ สิบสี่ จุดห้าเก้า เมตรหรืออะไรเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับ รายละเอียดไม่ค่อยแม่นนะฮะ นะฮะก็เป็น มุมภาพต่างๆใน บริเวณวัดกลางนะครับ มาฝากกันเอา ครับก็ภาพบรรยากาศภายในวัดกลางนะครับมุมนู้นมุมนี้นะครับ นี่ก็มุมพระอุโบสถนะฮะนำมาให้ชมกันนะครับ ด้านซ้ายมือที่กำลังหันไปนี่ก็จะเป็นอ่า พระพุทธรูปที่กำลังก่อสร้างกันอยู่นะครับ ก็ หยิบภาพจับภาพในแต่ละมุมมองมาฝากกันนะครับ ใครสนใจที่จะร่วมทำบุญกับทางวัดนะฮะที่จะร่วมกันสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่องค์โตนะครับก็ยินดีนะครับ ร่วมทำบุญกับทางวัดกันได้นะครับ ผมก็ถ่ายไปเรื่อยเปื่อยนะครับ มุมนู้นมุมนี้มุมนั้นนะฮะ ก็ นะฮะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะฮะที่นำมาฝากกันนะครับ นี่ก็มุมด้านนี้เขาก็ตกแต่งไว้ได้สวยงามนะครับ นี่ก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ นะฮะไม่ถามซะด้วยนะครับ <laughs> ไม่เจอใครด้วยไม่ถามซะด้วยนะครับ ก็วัดอยู่ในพื้นที่นี่แหละนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ไป รู้จักมักจีว่างั้นนะฮะก็เลยไม่รู้จักว่าต้นอะไรนะครับ ก็เก็บภาพมาฝากกันนะฮะเป็นบรรยากาศ ภายในวัดเกาะ วัดกลางนะจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เขตอำเภอเมืองนะครับ นี่ก็สร้างสวนหย่อมกันไว้นะครับ ก็ญาติโยมทำบูชากันไปนะครับ พระอุโบสถหลังใหญ่นะฮะ ครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะฮะ โชคดีทุกท่านนะฮะขอให้มั่งมีสีสุขนะครับ สวัสดีครับผม